ขายที่ดินติดแม่น้ำท่าจีน เนื้อที่ 5 ไร่ 2 งาน 48 ตารางวา เขตอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดแม่น้ำท่าจีน แบบไม่มีถนนกั้น ด้านติดแม่น้ำกว้างประมาณ 139 เมตร การคมนาคมสะดวก ห่างจากเส้น 340 สุพรรณชัยนาทประมาณ 4 กิโล เหมาะทำบ้านพักอาศัยวัยเกษียณ รีสอร์ท โฮมสเตย์ ปลูกผักทำไร่ทำสวน น้ำมีตลอดทั้งปี ไม่มีแห้ง หรือจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไร ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขายไร่ละ 1,500,000 บาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม 094 4642 361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ